เขาใจไม้โสดอยู่คนเดียวตรงนี้มันเครียดไม่เห็นจะต้องเครียดเลยยังองก็มีเด็กคุยไม่ใช่หรอเดี๋ยวอ่านไปทีได้เลยนะไม่เล่นจริงนะแอปต่องโอ้โหนี่ว่เครียดเลย แม่เสียอาการเลยถ้าสมมติว่าไม่มีแม่ก็จะแบบเอ้ยเดี๋ยวคนเออไม่มีเดี๋ยวเนี่ยใช่ไหมเราแม่ไม่ไปต่อด้วยไงไม่อ่านสคริปต์อ่านสคิปไม่ได้เหรอไม่ได้เลยแล้วแม่มาทางนี้แล้วด้วยแม่มาทางเด็กกว่าเห็นนนมัแลอเเเา่กบพระด็กอะมันดีแม่เดวช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงนึงเศร้าปะดูว่าเศร้า หัวรอแหงแห้งแห้งแหงนะช่วงหนึ่งแล้วช่วงนี้ก็สะกดเหมือนเดิมโอเคโค่ะ okay, <okay>, okay. ไม่แต่ที่แม่แอป,ปเขาเลือกลากเพราะเขาตกใจเพราะว่าเดี๋ยวคนคิดว่าเขามีคุยจริง <c oughs> แล้วคนที่จะเข้ามาคุยอ่ะ <c oughs> เดี๋ยวไม่มา โอ้โหท่าที่หนึ่งท่าที่สองท่าที่สองไปไหมโอเคท่าที่สามไอ้ที่สามค่ะโอเคไอ้ที่สี่ไปค่ะห้าหกเจ็ดหหมมุนตัวไได้ งั้นเดี๋ยวเราเรารอวันลูกพี่แมพี่แม่ทำไม่งไม่อยากให้คุณแม่กินขนมไทยเออมเข้าไปดูถึงยนั้นเหลือลูก